สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6G ปี 2006 นะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake ครับ ชมเช็คดูก่อนได้นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปครับ 1.6G นะครับ สภาพโดยรวมสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นครับ ใช้งานได้ทันทีครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ 179,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ครับ 4,000 โดยประมาณนะครับ 4-5 ปีเลือกได้เลยครับ ชมเช็คดูได้ที่บางแคนะครับ เน้นโทรเจรจาไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ เป็นรถเต็นท์นะครับ แต่ที่แน่นอนคือรถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ ใครจะขายก็ได้ครับ ขอให้ราคาเรารับได้สภาพเราโอเค จัดได้ครับ ชมเช็คดูก่อนนะครับ อัลติสอึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายครับ ต้องรู้กันแน่นอนครับว่าใช้สบายอยู่แล้วครับ ชมดูได้นะครับ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ สีสันเงาฉ่ำนี่นะครับ เป็นปี 2006 นะครับ ก็โฉม Minor Change มาจากปี 2003 นะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ชมเช็คดูได้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรได้บ้างนะครับ สภาพภายในโดยรวมสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ รถบ้านแท้สมบูรณ์พร้อมใช้งาน เอกสารพร้อมโอน สีสวยภายในงามๆครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงานตกแต่งลายไม้มานะครับ สภาพโดยรวมสวยเลยครับ คันนี้ไปดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานแบบผ่อนนะครับ ผ่อนโดยประมาณ 4,000 ก็อย่าไปคิดว่ารวมแล้วจะเท่าไหร่ครับ เราเน้นว่าเราใช้งานต่อวันคุ้มค่าครับ เดินทางกันทางบ้านครับ ไปได้ทุกที่ไปตอนไหนก็ได้ครับ อำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกนะครับ อย่าไปคิดเลยครับว่าผ่อนจะเท่าไหร่ เพราะเราไม่พร้อมในเรื่องของเงินสดนะครับ ฉะนั้นผ่อนเน้นเอาไปใช้งานคือคุ้มสำหรับเราแล้วครับ ลองชมและเช็คดูได้ครับ คันนี้สภาพโดยรวมสวยครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake ครับ ใช้งานไปแล้ว 190,000 กิโลเมตรนะครับ สวยถูกใจก็เช็ครถดูรถได้เลยครับ ลองชมดูก่อนได้นะครับ ราคานี้สภาพนี้ถูกใจใช่หรือเปล่านะครับ ก็ลองชมดูนำมาฝากนำมาเสนอเลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหวครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยก็ได้ครับ ที่แน่นอนคือรถเช็คมาแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ รถสวยสภาพโดยรวมงามมากๆนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆ หน้าท้ายเดิมๆครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานใช้ง่ายใช้สบายอึดถึกทนดูแลไม่ยากไม่แพง สวยสมบูรณ์ลองชมเช็คดูได้ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนำมาฝากนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ถ้าท่านหารถใช้งานที่อึดถึกทนก็ต้องมาอัลติสนี่แหละครับ และตัวนี้เป็นปี 2006 ก็กว้างขวางนั่งสบายครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แพงไม่แรงหาง่ายแน่นอนครับ เข้าไปศึกษาในอัลติสขับในแฟนเพจแฟนคลับยิ่งได้ข้อมูลเยอะแยะเลยครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าท่านนี้จะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ จะพยายามหารถสวยๆมานำเสนอนะครับ ก็เลือกจัดที่ใช่เลือกที่ชอบ เอาไปใช้งานนั่นคือคุ้มค่าที่สุดแล้วครับ หลายๆท่านอาจจะถามหารถ บ้านรถบ้าน ผมบอกเลยว่าไม่มีครับ ส่วนมากก็มาที่เต็นท์นี่แหละครับ ดูว่ารถคันนั้นสวยสภาพดี เรารับได้เท่านั้นพอครับ ใครจะขายก็ได้ครับ คันนี้สวยครับ